วนังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเวเตนะสัจจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเวเตนะสัจจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณัง
วรังเอเตนะ
สัจจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังยังเป็นเกเวตตังเวดวาโหรังวาสักเกสวายังรัตนังบะเนตังนะโนสมังวัตติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังบะเนตังเวเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุขยังเวราคังอมตังบะเนตังยถาสกาสักกยามมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาติเกณวิธัมปิธัมเมรัตนังปะเนตังเวเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวันนเยสุจิงสมาธิมานัตตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโนเมจติธัมปิธัมเมรัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุเยปุคคลาอัตตสตังปัสสัทธาจัตตาริเวตานิโยคานิโหนติเตทักขินยาสุกตาสสาวกายเอเตสุทินานิมหัปปรานิธัมปิสังเกรัตนังปะเนตังเวเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุเยโสปโยตามนัสสาทนเหนนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังเวไคหรัตธามุทาเนพุทธิงพลจมานายิธรรมมิสังเกรัตนังปะเนตังเวเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตติสัมภวังวิราชจิตตายติเกมภวัสสมิงเตเขนะเพชาอเวรุณเนจันดาเนพันติเทรายถายัมปฏิโปยธรรมปิสังเกรัตนังปเน
เอเตนะสัจ
เจนะสวัสดิโห ตุ สัพพโรคเวนิมนโตสัพพสันตาภวัตจิตโตสัพพเวรมเตกันโตยถาเทโป จะเรปโต ปัญจมาเรจิโนนาโทปัตโตสัมโพธิมุตตมังจโตสัจจังปะกาเสติธัมมจักกังภวัตตยุเอเตนะสัจวะเจนะ
โห
ตุเมตยมัง